อ่าค่ะก็ขอสวัสดีนะคะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองนะคะลูกก็มาพบกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนะคะในเช้าวันพุธที่เจ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะโอเคนะคะตามสถานการณ์ของเรานะคะเราก็ยังอยู่ในบทเรียนออนไลน์ของเรานะคะอ่าวันนี้คุณครูจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะคะ คุณครูขออนุญาตแชร์สกรีนเลยนะคะ โอเคเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะหัวข้อที่คุณครูจะสอนนะคะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ โอเคค่ะวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันนะคะอ่าเป็นเรื่องของประโยคนะลูกนะอ่าแต่ประโยคในที่นี้นะคะไม่ใช่ประโยคที่เราเรียนกันนะคะทั่วๆไปโดยปกตินะคะเราจะใช้ประโยคนะคะในการสื่อสารในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเพื่อสื่อสารเพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันเป็นลักษณะของประโยคสื่อสารธรรมดาใช่ไหมคะแต่ประโยคที่เราพูดถึงในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนั่นก็คือประโยคสามประเภทด้วยกันนะคะก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือประโยคความรวมนะคะประโยคความเดียวแล้วก็ประโยคความซ้อนนั่นเองวันนี้นะคะเราจะเรียนประเภทแรกกันก่อนนั่นก็คือประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวนั่นเองนะคะ โอเคเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะอ่าเด็กๆดูนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะสอนก่อนนะเรื่องประโยคสามัญค่ะลูกอ่าประโยคสามัญคืออะไรนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะไม่ยากมากนะคะเป็นลักษณะของประโยคที่เกิดจากการนำนะคะข้อความนะคะหลายๆข้อความเนาะเอามารวมกันให้เป็นข้อความมีเพียงแค่ใจความเดียวหรือมีใจความสำคัญเพียงแค่ใจความเดียวเท่านั้นนะคะเราเรียกว่าประโยคชนิดนี้ว่าประโยคความเดียวนั่นเองหรือประโยคสามัญนะคะประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญนั่นเองนะลักษณะของประโยคสามัญมันจะมีความแตกต่างจากประโยคชนิดอื่นๆตรงที่ว่านะคะเป็นประโยคที่มีลักษณะองค์ประกอบง่ายสุดแล้วนักเรียนจะประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งภาคประธานนะคะสองภาคแสดงนะคะก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วยประธานแล้วก็กริยานั่นเองนะคะเป็นลักษณะของประโยคสั้นๆแต่ว่าจะต้องเป็นประโยคที่ได้ใจความนะลูกนะมีใจความเดียวเราเรียกว่าประโยคสามัญนั่นเองทีนี้นะคะเมื่อเรารู้ตัวอย่างของประโยคสามัญไปแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างของประโยคสามัญกันนักเรียนประโยคสามัญมีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะอ่า ไม่ยากนะคะอ่าวันนี้นะคะ ดูเด็กๆดูนะคะ ประโยคที่หนึ่งพ่อขับรถใช่ไหมคะพ่อขับรถตรงนี้เด็กๆจะเห็นได้ว่ามีโครงสร้างนะคะนี่นะคะ มีโครงสร้างลักษณะหนึ่งนะคะอ่าพ่อขับรถใช่ไหมคะ มีโครงสร้างเป็นประโยคกี่ส่วนคะเนี่ยเด็กๆดูซิ พ่อขับรถมีโครงสร้างประโยคกี่ส่วนคะนักเรียนดูหน่อย อ่ะ
สาม
อ่ามีสามส่วนใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ มีสามส่วนได้แก่อะไรบ้างลูกคำที่หนึ่งคือคำว่า พ่อใช่ไหมคะคำที่สองคือคำว่าขับ
พ่อ ขับ ขับ
คำที่สามคือคำว่ารถนั่นเองนะคะ
รถ
ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้พ่อขับรถเป็นประโยคสามส่วน แต่ว่าเป็นลักษณะของประโยคความเดียวนะลูกนะ หรือประโยคสามัญนั่นเองนะคะ เพราะมันมีใจความเพียงแค่ใจความเดียวเท่านั้นอ่ะไปต่อนะคะ มาดูประโยคที่สองยายเคี้ยวหมากนะคะ เป็นประโยคกี่ส่วนคะลูก ลองพิจารณาซิ
สาม
สามส่วนเก่งมากค่ะ
สามส่วน
ประโยคที่หนึ่งอ่ะอ่ะผ่านไปแล้วนะ ประโยคที่สองดู ยายเคี้ยวหมาก ยายเป็นอะไรลูก ยายเป็นทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคคะ ยายเป็นประธาน
ประธาน
เคี้ยวเป็นอะไรลูก เคี้ยวเป็น
เรีย
กริยา และหมากเป็นอะไรคะ
เรีย
กรำ
เป็น กรรมนั่นเองเก่งมากค่ะ ดังนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสามส่วน แต่จัดอยู่ในลักษณะของประโยคความเดียว เพราะมีใจความเพียงแค่หนึ่งใจความเท่านั้นนั่นเองนะคะ โอเค เราไปต่อประโยคที่สามกันเลยนะคะ ประโยคที่สามฉันทำการบ้านนักเรียน ฉันทำการบ้านเป็นประโยคกี่ส่วนเอ่ย ฉันทำการบ้านเป็นประโยคกี่ส่วนเอ่ย ตอบคุณครูสิคะเปิดไม่ตอบ
สี่ส่วน
ประโยค
สี่ส่วน
สามส่วนนั่นเอง อ่า ส่วนที่หนึ่งคือ ฉัน ฉันทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคลูก
ประธาน
ฉันเป็นประธานเก่งมากค่ะ
ประธานค่ะ
สอง ทำ ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคคะ
กริยาค่ะ
ทำเป็น
กิริยา
สอง
กริยาใช่ไหมคะ และสามกรรมคือคำว่าอะไรลูก
กรรม กรรม
การบ้าน
การบ้าน
ว่าการบ้านเก่งมากค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ สามประโยคนะ ต่อไปประโยคที่สี่ น้องนอนหลับ น้องนอนหลับเป็นประโยคกี่ส่วนคะเด็กๆ
สามส่วน
สาม
สาม
อ่า ไม่ใช่ประโยคสามส่วนนะ ประโยคสองส่วนค่ะอันนี้ไม่ใช่ประโยคสามส่วนนะลูก
สองส่วน
เป็นประโยคสองส่วนนะคะ อ่า หนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ น้อง น้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นประธานนอนหลับ
ประธาน
ประธาน
เป็นกริยา ดังนั้นน้องนอนหลับเป็นประโยคแค่สองส่วนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้ง่ายๆมากเลยนะคะ ไม่ได้ยากนะ อันนี้จะเป็นลักษณะของประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีใจความเพียงแค่หนึ่งใจความเท่านั้น และโครงสร้างของประโยคจะไม่ซับซ้อนมากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะจบเพียงแค่นี้นะคะนี่ก็คือโครงสร้างของการสร้างประโยคที่เป็นลักษณะของประโยคอะไรคะประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมนะคะวันนี้เนาะคุณครูจะให้เด็กๆแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะอ่าประโยคที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะมีทั้งหมดสิบคำและให้นักเรียนนำคำสิบคำเหล่านี้นะลูกไปแต่งเป็นประโยคนะคะเป็นลักษณะของประโยคสามัญก็คือประโยคความเดียวนี่แหละมีใจความมีแค่ใจความเดียวเนาะอ่าคำที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่าบ้านนำคำว่าบ้านไปแต่งคำที่สองคือคำว่าเพื่อน คำที่สามคำว่าหนังสือคำที่สี่คือคำว่าท่องเที่ยวและคำที่ห้านะคะคือคำว่าอาหารคำที่หกคือคำว่าระบาด คำที่เจ็ดคือคำว่าวัฒนธรรมคำที่แปดคือคำว่าเก็บเกี่ยว คำที่เก้าคือคำว่าครอบครัวและคำที่สิบคือคำว่ามัธยัสถ์นั่นเองนะคะอ่าสิบคำนี้ให้เด็กๆนำไปแต่งเป็นประโยคให้ได้ใจความนะคะอ่าจากกิจกรรมนี้นะคะเนื้อหามีน้อยนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึกเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีในส่วนของใบงานด้วยนะคะมีในส่วนของใบงานด้วยนะคะใบงานเรื่องของประโยคนะคะการแต่งเป็นประโยคสามัญนี่แหละนะคะในส่วนของใบงานของนักเรียนชั้นป หก การทำใบงานให้เด็กๆได้ทำเป็นกิจกรรมนะคะในแต่ละวันแต่ละวันนะคะไม่ได้ให้ทำทั้งหมดทีเดียวนะใบงานจะมีสามใบงานแต่ละกิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะเป็นใบงานหนึ่งวันนี้ก็เป็นใบงานหนึ่งแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกใบงานหนึ่งนะคะเด็กๆก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถที่จะทักเข้ามาในกลุ่มไลน์ส่งงานของชั้นป หก ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะตอบคำถามเนาะในส่วนนี้ เอาละค่ะเวลานิดหน่อยเองนะคะไม่เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆลองแต่งนะคะประโยคนะคะที่เป็นลักษณะของประโยคสามัญเนาะทีละคนทีละประโยคดีไหมคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของอ่าการจดสาระสำคัญกันนะคะอ่ะใครอยากตอบคุณครูก่อนเดี๋ยวคุณครูมีคะแนนพิเศษให้นะคะสำหรับคนไหนที่ร่วมกิจกรรมวันนี้ให้ไม่เยอะค่ะแค่สิบหกคนเองเนาะเดี๋ยวถามทีละคนดีกว่า เอาใครก่อนดีให้เวลาคิดก่อนไหม คนละหนึ่งประโยคนะโอเคให้เวลาคิดนะคะแต่งเป็นประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวนะคะคนละหนึ่งประโยคเด็กๆพร้อมยังอ่าคุณครูให้เวลาเด็กๆแต่งอ่ะสามนาทีคิดก่อนค่ะคนละหนึ่งประโยคเท่านั้นลูกไม่เกี่ยวกับประโยคไม่เกี่ยวกับคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะอันนี้แต่งสดๆเลยนะอ่ะลองดูซิหนูจะแต่งยังไง คนละหนึ่งถึงหนึ่งคนละหนึ่งนาทีอ่ะคนละหนึ่งนาทีนะคุณครูขอคนละหนึ่งนาทีคนละหนึ่งประโยคนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามอ่ะให้เวลาเด็กๆคิดหนึ่งนาทีค่ะจะเอาคำว่าอะไรดีจะมีโครงสร้างเป็นลักษณะของประโยคสามส่วนก็ได้ค่ะจะเป็นประธานกริยากรรมก็ได้หรือจะเป็นประโยคสองส่วนก็ได้นะแต่ลักษณะของประโยคจะต้องมีอะไรคะมีลักษณะของข้อมูลที่อ่ามันได้ใจความนะคะเราจึงจะเรียกว่าประโยคนั่นเองนะคะโอเคให้เวลาเด็กๆคิดในใจคนละหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะให้แต่งเป็นประโยค อ่าใครพร้อมแล้วสามารถตอบคำถามได้เลยนะคะสามารถเปิดไมค์แล้วก็รายงานตัวได้เลยแล้วก็ตอบคุณครูได้เลยนะคะ เอาประโยคสามัญนะประโยคสามัญโอเคค่ะให้เวลาคิดก่อนตอนนี้หนึ่งนาที ใครคิดได้แล้วสามารถเปิดไมค์แล้วตอบได้เลยนะคะแล้วก็รายงานตัวว่าชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวครูจะให้คะแนนพิเศษนะคะ
แม่ทำอาหารค่ะ
แม่ทำอาหารแพนเค้กใช่ไหมคะแม่ทำอาหารถูกต้องค่ะแพนเค้กได้ไปหนึ่งคะแนนนะคะบวกหนึ่งนะคะ
น้องอ่านหนังสือครับ
ใครลูกกัมปนาทเหรอกัมปนาทพูดใหม่สิลูกไม่ค่อยได้ยิน
ผมครับ
รายงาน
เต๋อครับเต๋อครับ เต๋อเต๋อเป็นคนพูดครับ
เต๋อเหรอลูกอ่ะเต๋อว่าไงนะลูกทีละคน
น้องอ่านหนังสือครับ
น้องอ่านหนังสือถูกต้องครับยานกรบวกหนึ่งคะแนนค่ะใครต่อเอ่ย
พี่เล่นโทรศัพท์ค่ะ
รายงานชื่อก่อนค่ะลูกทีละคน ใครนะเมื่อกี้ กัมปนาทเหรอหรือใครนะเอาผู้หญิงเอาศิริรัตน์ก่อนเนาะเอาศิริรัตน์ก่อนค่ะลูก
พี่เล่นโทรศัพท์ค่ะ
ที่เล่นโทรศัพท์โอเคค่ะบวกหนึ่งค่ะกัมปนาทค่ะลูก กัมปนาทเมื่อกี้เห็นเปิดไมค์อยู่อ่ะเปิดเลยนะครับลูกรายงานชื่อก่อน
ยังไม่ได้ครับกำลังคิดอยู่ครับ
โอโอเคค่ะอ่ะใครจะตอบรายงานตัวก่อนเลยนะคะ
เด็กชายกันตพล นุ่นภักดีครับ
โอเคกันตพลว่ายังไงลูก
ฉันกำลังกินข้าวครับ
ค่ะกำลังกินข้าวโอเคค่ะถูกต้องค่ะ
วรปัตรครับ
วรปัตเสตะครับว่า
พ่อปลูกต้นไม้ครับ
พ่อปลูกต้นไม้ถูกต้องค่ะโอเคค่ะ คนอื่นค่ะ
ประพัฒน์แกมคำค่ะ
เปิด โอเคค่ะ
แมวกินปลาค่ะ
แมวกินปลาถูกต้องค่ะเยี่ยมมากค่ะ คนต่อไปค่ะใครจะตอบเปิดไมค์ตอบเลยนะคะ
นาริศราค่ะ
นาริศราชอบค้าค่ะ
ฉันทานเค้กค่ะ
ฉันทานเค้กโอเคค่ะบวกหนึ่งค่ะถูกต้องค่ะ
อดิเทพ รักษาครับ
โอเคครับ
ผมไปเก็บมะม่วงครับ
โอเคถูกต้องครับเยี่ยมมาก
ตัดต้นไม้ครับ
ใครครับลูกกัมปนาทเหรอลูกว่าไงนะลูก
ตัดต้นไม้ครับ
เอาประธานก่อนครับลูกหาประธานก่อน ประธาน ฉันตัดต้นไม้เหรอ โอเค อ่ะกัปปนาทบวกหนึ่งนะคะ คนอื่นค่ะลูก
จิตวริศครับ
นันทิชาค่ะ
นันทิชาผงสาค่ะว่า
แม่ล้างจาน
แม่ล้างจานถูกต้องค่ะ บวกหนึ่งคะแนนค่ะ
จิตวริศครับ
สิทธิวริศครับ
แม่ทำอาหารครับ
แม่ทำอาหารถูกต้องครับ หาชื่อสิทธิวริศก่อน
ธัญลักษณ์แท่งหินค่ะ
จ้ะธัญรัตน์แพ่งหินว่าไงลูก
ฉันเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ฉันเลี้ยงสัตว์ถูกต้องค่ะ บวกหนึ่งคะแนนนะคะ <coughs> ใครยังไม่ได้ตอบตอบมาเลยนะคะ ตอนนี้
อนกทัศน์ครับ
โอเคครับ สุดเขตว่า
น้องเรียนออนไลน์ครับ
น้องเรียนออนไลน์ครับ ถูกต้องครับ โอเค เยี่ยมมาก เหลือภูริพัฒน์ อัญมณีและพิมธิดาชัยสาค่ะลูก ได้หรือยังเอ่ย สามคน ยังอยู่ไหม อยู่ไหมคะ ยังอยู่หรือเปล่า
น้องเดินเล่นครับ
อะไรนะลูก
น้องเดินเล่นครับ
น้องเดินเล่น อันนี้ใครคะลูกรายงานตัวหน่อย
พงศพักครับ
พงศพัฒน์อ๋อ พงศพัฒน์เข้ามาแล้วนะ โอเคครับ ถูกต้องครับ
แม่ทำงานบ้านค่ะ
แม่ทำงานบ้าน อันนี้ใครคะ
อัญมณีค่ะ
โอเคค่ะ บวกหนึ่งคะแนนค่ะ ภูริพัฒน์กับพิมธิดาล่ะคะลูก ตอบได้ยัง ได้ยัง โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนคิดได้ก็ค่อยให้เพื่อนตอบทีหลังแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค กิจกรรมต่อไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นะคะ เด็กๆได้จดสาระสำคัญลงไปเนาะ จากกิจกรรมที่เด็กๆแต่งมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆแต่งมาถูกต้องหมดเลยนะคะ เก่งมากเนาะ ก็ถือว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆอ่าจดสาระสำคัญแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ในบทเรียนเพิ่มเติมนะคะ ในแต่ละกิจกรรมนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องของประโยคสามัญนะคะ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ